สองพันยี่สิบสาม นะฮะ มาจัดชุดโปรนะฮะ มาจากนครศรีธรรมราช อันนี้ขึ้นมาทำรถโดยเฉพาะเลยเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมถึงต้องมาอ้วนจูนเนอร์
ตามมานานแล้ว
ไว้ใจด้วย
ไว้ใจไว้ใจ
อันนี้แค่โหมดหนึ่งเองนะ <laughs> ต่างจากของเดิมเยอะไหมถามว่า
เยอะเยอะ
เยอะเลยนะ ขอสามคำสุดยอดมากครับ เย็นแค่
ให้ไปสี่เลย
<laughs> ขอสามให้สี่ สวัสดีครับผมแอดมินเจ๋งครับ วันนี้ผมมาอยู่กับนี่เลยลูกค้ารถปีอะไรพี่
ยี่ ยี่สาม
ยี่สิบสามนะ สองพันยี่สิบสามนะฮะมาจัดชุดโปรนะฮะมาจากไหนพี่
มาจากจังหวัดนครครับ
นครสวรรค์
นครศรีธรรมราช
อ๋อ นครมาจากนครศรีธรรมราชมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยพี่
ครับ ผมออกมาจากที่บ้านประมาณหกโมงหกโมงเย็น
แล้วก็เพิ่งถึงเมื่อเช้าเนี่ยเหรอ
อ่าถึงมาประมาณตีห้าแล้วก็กลับไปหาห้องพักแล้วค่อยมาอีกที
อืม อ๋ออันนี้ขึ้นมาทำรถโดยเฉพาะเลยเหรอไม่ได้มาเที่ยวมาอะไรนะ
ใช่ครับ ไม่ไม่เที่ยววันรอง
อ๋อ
หลักๆทำรถ
ก็คือเหมือนล่อซื้อเมีย ก็คือชวนมาทำรถก่อนหลอกว่าจะพามาเที่ยวแต่จริงๆแล้วขอทำรถก่อนใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงต้องมาอ้วนจูนเนอร์
ดูติดติดตามมานานแล้ว
อ่าติดตามมานานด้วย
ครับแล้วก็
ไว้ใจด้วย
ไว้ใจไว้ใจ
ผมไม่งั้นไม่ขี่รถมาขนาดนี้โอ้โหกี่ร้อยโลเนี่ย
<laughs> ครับ เจ็ดเจ็ดร้อยโลเจ็ดแปดร้อยโล
ได้คิวประมาณคิวที่เท่าไหร่พี่หรือว่าเข้ามาแล้วได้ทำเลย
ผมมาแล้วได้ทำเลยโชคดีที่ว่าวันนี้
ใช่ไหม คิว
รถคิวว่างเยอะ <laughs> ครับใช่ใช่ครับ
อ่าคิวไม่ค่อยคิวไม่ค่อยเยอะ ก็คือได้ทำเลยรอไม่นาน
ใช่ครับ
มาถึงแต่ประมาณกี่โมง
ผมมาออกจากที่พักประมาณช่วงช่วงเที่ยงครับประมาณเที่ยง
อืมก็ถึงช่วงบ่ายนี่ก็สามโมงกว่าก็จะเสร็จแล้วตอนนี้เหลือเหลือเหลือรอพี่อ้วนมาจูนอีกทีหนึ่งทำอะไรบ้างรู้ไหมเนี่ย
ครับ ไอชุดโลของพ่วงอ่ะหนึ่ง
หนึ่ง อ๋อกล่อง
หนึ่งสี่พันอ่าใช่ใช่ครับ
remap กระป๋อง แล้วก็เห็นเพิ่มกรองอากาศกับแผ่นเพิ่มอากาศด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เพื่อความโฟของอากาศนะฮะเดี๋ยวเราไปรอดูตอน ลองรถกันอีกทีหนึ่งโอเคไป โอเคนะฮะก็เข้ามาอยู่ในรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมยังพี่
ขอบคุณครับ
ไป เดี๋ยวไปลุยกันอ่ะก่อนอื่นก็ฝากพี่ถือก่อน <laughs> อ่าโอเคประมาณนี้เลย
ตัวเติม
อ่ะ เหลือเวลาเที่ยวสบายเลยนี่
ใช่ น่าจะอยู่ต่ออีกสักวันหนึ่งมาเที่ยวตรงนี้
เอาแล้วกลับวันไหนนะอีกก็พฤหัสเอ้ยถูกเหรอ
น่าจะวันศุกร์ เพราะว่าวันนี้มาถึงตอนเช้าไม่ได้ไปไหนเลย
<laughs> นอนอย่างเดียว
ครับพักผ่อน
นอนเอาแรงก่อน
ครับ
เสียงเปลี่ยนไหม
ชัดเลย
คนละเรื่องเลยนะ ได้อยู่นะ อันนี้โหมดสอง ควันโชยๆกำลังสวย
นิดหน่อยนิดหน่อยได้อยู่
ใช่ถ้าโหมดหนึ่งยังไม่มีควันเลย
อันนี้บูทมันอยู่ที่เท่าไหร่
ไม่เกินสามสิบพี่
เกินสามสิบ
ใช่ ถ้ามันถ่ายไม่ดีหรือตัดต่อไม่ดีพี่โทษมันสามคนนี้เลยนะ
อยู่ที่สามคนนี้
ใช่
พี่คอมเมนต์มาได้เลย
คำเขาจะคอมเมนต์อย่างแรกเลยสัตว์ให้กูรอตั้งนาน ลั่นๆเลยนะ มาลองขับดูหน่อย
<laughs> ไม่ต้องก็ได้ผม
อืมต้องลองหน่อย
ผมกลับนิ่มๆโอเค
ใช่ขับธรรมดาก็ได้
ติดติดเลยแค่ต้นก็รู้แล้วว่าติด
ได้ไหม อันนี้แค่โหมดหนึ่งเองนะ <laughs> ได้ไหม ต่างจากของเดิมเยอะไหมถามว่า
เยอะเยอะ
เยอะเลยนะ
ครับ ตอนต้นผมหลักๆคืออยากได้ต้นให้มาดี
อ๋อให้
เพราะผมมันไม่ใช่ซิ่งอะไรอยู่แล้ว
อ่าให้อัตราเร่งดีเร่งแซงดีขับสนุกแค่นั้นแหละ
ใช่ครับ ขนาดเกียร์สี่ก็ยังมาดีนะ
ใช่แต่อย่าจุ่มบ่อยเกียร์สี่อ่ะถ้าเกียร์สูงรอบต่ำอ่ะเดี๋ยวคลัตช์ลื่นไว
อ๋อกินกันมาก่อน
อยากให้ลอง ให้ลองเบอร์สองเนี่ยครับขับอยู่แล้วก็กดเปลี่ยนได้เลย อ่ะลองดู
ไม่ต้องรอหยุดรถ
ไม่ต้องไม่ต้องขับขับได้เลย มันจะมาเลยจะดุดันหน่อยถ้าโหมดสอง
ขับสู้ไอ้เก่งไม่ได้
<laughs>
เก่งครับสุด
แต่หมวดสองก็คนละเรื่องแล้วนะ เป็นไง โอ้เฮ้ยมอไซค์
มา มาดีมาก
<laughs> คนละเรื่องเลย แต่ใช้ในชีวิตจริงเราไม่ได้ขับอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ ผมกลับเรื่อยๆกลับแบบต่อเกียร์ปกติไม่ได้สับอะไรเลย
อ่า ใช่ แต่ที่ต้องขับให้ดูเพราะว่าพี่จะได้มั่นใจว่ารถพี่เนี่ยสามารถทำได้ใช่
อ่าครับ
ไม่ใช่แบบจูนเสร็จปุ๊บถ่ายคลิปขี่ธรรมดาจบส่งงาน
ใช่จะได้ดูว่าประสิทธิภาพมันเป็นยังไงนะ
ใช่ ทีนี้ลูกค้ากับคนดูจะไม่รู้เลยว่า อ้าวเฮียทำไปแล้ว แม่งวิ่งได้จริงเปล่าวะ แม่งวิ่งดีจริงเปล่าวะ แต่ใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปใช้เบอร์หนึ่งก็เหลือๆแล้ว
ครับ
วันไหนเน้นซิ่งหน่อยทำกำลังหน่อยหรือว่าขนของไม้เยอะอย่างเงี้ย ใช้โหมดสองได้ เพิ่มประสิทธิภาพให้มัน
น่าจะหนึ่งตลอดงาน
<laughs> จะจะไปเที่ยวไหนได้ที่เที่ยวยังเนี่ย
น่าจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวก่อนเดี๋ยว เพราะว่าจะไปซื้อตุ๊กตาให้หลาน
ซื้อตุ๊กตา โอ้ยสัตว์น้ำใจ น้ำใจ น้ำใจอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย มาขนาดนี้เลย ไอ้สัตว์เอ้ย ไปไปกันให้หมด คันเร่งไวอยู่นะ
เตะติดเตะติดเลย
กระแทกตูดแม่งสักทีนะ
อ่ากล้องแบง
ถ้ากล้องไม่ร่วงผมช่วยรับผิดชอบได้
<laughs>
แต่ถ้ากล้องร่วงผมคงต้องใช่
ตัวใครตัวมัน
โอเค เป็นไงบ้างพี่ ประทับใจนะ
ใจ
โอเคในระดับหนึ่งเลย
ชอบมากเลย
ถือว่าไม่เสียเที่ยวไม่เสียเวลาที่รอ
ใจ
ขอสามคำเกี่ยวเกี่ยวกับการลองรถครั้งนี้
สุดยอดมากครับ
เย็นแค่
ให้ไปสี่เลย
ขอสามให้สี่สุดยอด นี่เนี่ยไม่ปิดปรับตรงนี้ได้เลยนะ โอเคนะฮะ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ นะฮะ กับ ชุดโปรกล่องพ่วง remap กระป๋องนะฮะ แล้วก็เพิ่ม ใส่ที่ใส่เพิ่มก็คือแผ่นรับลมนะฮะของ Super โฟร์ สองฝั่งเลยเพื่อความฟูของอากาศ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ วิ่งดีไร้ควัน แถมประหยัดน้ำมันด้วยนะจ๊ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ โอเคนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับตามไลน์แอดตรงนี้ นี่ แล้วก็ อยากดูคลิปแนวไหน อยากให้ผมทำอะไร เกี่ยวกับ คอนเทนต์ต่างๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าอันไหนตอบได้ก็จะตอบ อันไหนที่ตอบไม่ได้ก็จะฝืนตอบเหมือนกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ